กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมนะครับว่าคลิปนี้เราจะพามาทัวร์เชียงกงนะครับในกรุงเทพใกล้ๆบ้าน ร้านอยู่นู่นอ่ะ คือผมเนี่ยจะไปหาซื้อเสื้อแดดนะครับจริงๆอยากได้ L แหละแต่ถ้ามีแดดก็เอาแดดคือว่าจริงๆโปรเจกต์ว่าจะทำลูกโตนะถึงมันจะโตอยู่แล้วก็เถอะแต่แม่งแยงมาไม่สวยกูไม่ชอบ นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคือผมอยากได้ได้เสื้อแดดอะนะหรือว่าเสื้อ L ไปดูกันดีกว่าไป ก็ได้ถามราคาคร่าวๆนะครับคือเครื่องยกตัวเขาขายพันห้าเฉพาะเครื่องแดดนะที่ถามตัวอื่นไม่ได้ถามนะ ใครอยากรู้มาถามราคาเอาแล้วกันนะ
ดูอะไรพี่
ดูเครื่องแดดฮะที่คุยกันไว้ในเพจ
ได้พี่
มีหลายตัวใช่ไหมฮะ
มีเยอะอยู่พี่
มีเยอะมีเยอะนะฮะ ข้างในถือว่าเยอะมากผมก็เพิ่งรู้นะมันมีที่นี่ด้วย
เหลืออยู่สามตัว
สามตัวเหรอ เห็นลงในเพจตั้งหลายตัว
โอ้น่าจะมีบ้างขายบ้างครับพี่
มี เสื้อฝาอย่างเดียวแยกไหมพี่
แยก
แยกใช่ไหมมีมีลูกใหญ่ๆที่ไม่ต้องตีออก เจ้าของเพจน่าจะนั่งกดโทรศัพท์อยู่ในนั้นนะฮะเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงเขาจะตอบ ในนี้ก็มีเยอะนะท่านผู้ชมอะไหล่ถือว่าเยอะมากนะครับ มีชุดสีเมดยังมีเลย
ใช่พี่
ลูกอะไรพี่เนี่ย มีสองลูกด้วย
ลูกเลยนะ
อ๋อนี่มันยังไม่มีแบบที่มันตีปอกมาแล้วไม่มีปอก อันนี้ปอกเดิมฮะ
ใช่
อันนี้ปอกเดิมถ้าปอกปอกมาแล้วปอกมันจะหนากว่านี้ โอ้ เยอะนะท่านผู้ชมมีเครื่องทีแซดอยู่ตัวนะครับ แต่ไม่รู้ลูกอะไรนะ ยังกดลงนะครับเครื่อง N ก็มี นี่น่าจะปอกเดิม
พี่ดูอะไรคะ
อ๋อมาดูเสื้อแดดครับที่ผมคุยไว้ในเพจอะ ว่าจะมาดูที่ว่าอ่าที่มันมีลูกใหญ่ๆสักที่มันตีปอกลูกใหญ่มาแล้วอะ ยังอยู่ใช่ไหมฮะ อยู่ตัวหนึ่งที่มันอยู่ในเครื่องของพี่ที่เป็น เป็นเสื้อลูกใหญ่ที่มันตีปอกมาแล้วเห็นในเพจอยู่ลูกนึง น่าจะยังไม่ได้ขายไปหรือเปล่าตัวนี้เหรอวะ อันนี้มีไอ ชุดสีท้ายแดดนิวไหมครับ
นี่นะ
ขายยังไงครับ เฮ้ยนี่เว้ยท่านผู้ชม อันนี้มันเป็น บีดนะครับ บีดน่าจะอะไรบีด R ใช่ไหม ตัวเนี้ยแม่งเป็นบีดที่โคตรหายากเลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมมาดูท้ายมันดิ คือตัวเนี้ยน่าจะพัฒนาไปเกือบเป็น แอล เอส แล้วนะครับ เกือบเกือบจะเป็นนะตัวนี้คือแม่งเป็นเหี้ยอะไรที่หายากมาก ไฟหน้ามันนะครับ ไฟหน้าแม่งเนี่ยจะมันจะเป็น แอล เอส อยู่แล้วนะครับเห็นไหม ก็ที่เขาว่า แอล เอส หนึ่งร้อยสิบอ่ะนะ มันจะมีบีดอีกตัวนึงนะ อันนี้เป็นตัวที่สอง นะครับ อันนี้ไม่รู้เขาขายยกคันหรือเปล่านะ ไม่ได้ถาม เนี่ยท่านผู้ชมในไฟมีอะไรเยอะแยะนะครับ นี่กูมากูก็ไม่ได้อะไรกับเพจเขาเลยนะ แค่ <laughs> บอกว่าจะมาดูนะครับ มีถังมีอะไรด้วยมีเครื่องนะครับข้างในมีเครื่องเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวผมรอดูเสื้อฝาอยู่เนี่ยไม่รู้มีหรือเปล่า หมีหมีเกะกะว่ะ เสื้อด้านนี้เป็นลูกเดิมจริงๆอะผมอยากได้ลูกใหญ่นะเพราะรถมันลูกใหญ่ไปแล้วนะครับตัวนี้เพียบเลย เอ๊ะตอนนั้นผมเห็นในเพจเขามีอยู่ตัวนะ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนคือขายไปแล้ววันนี้ท่านผู้ชมนี่กองเสื้อแดดเพียบเลยนะครับ ลองวางไว้ก่อนได้ปะนี่เขาเหวี่ยง ตัวนี้ปอกแตก คือที่ร้านนี้นะครับร้านนี้เขาจะปิดเฉพาะวันพุธนะวันเดียววันอื่นเปิดทำการทุกวันนะครับ ตกลงชุดสีไอ้ท้ายแดดนิวมีไหมฮะ ขายยังไงฮะแดดนิว
ชุดสีชิ้นละ
สองร้อยพี่
สองร้อย ก็ต้องดูตามสภาพอ่ะ
ถ้าเป็นชิ้นถ้าเป็นชิ้นดำมันจะอยู่ชิ้นละร้อยกับร้อย อ๋อแบบถ้าท้ายอย่างนี้ก็ถ้าชิ้นเท่าไหร่ฮะ ก็ตีไปสามร้อยสามร้อยห้าสิบพี่แล้วแต่สภาพครับ
สามร้อยห้า อ๋อแล้วแต่สภาพด้วย
วัดดูได้นะคะ
ครับอ๋อนี่เสื้อ L โอ้โห
อืม
อันนี้เท่ากับเสื้อที่ผมมีเลย ลูกมันใหญ่แต่ปอกมันเดิมฮะ ใช่ไหมวะ นี่นี่ก็ดีนะท่านผู้ชมคือเขาให้วัดได้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อนถ้าถ้าตัวนี้ปอกนอกมันหนาผมจะเอาตัวนี้นะครับ มีลูกด้วยไหมฮะ เอ่อ ลูกวีไว้ท่านผู้ชมแต่ว่ามีแหวนตัวเดียว หมีมึงจะไปไหนล่ะ ลูกวีถ้าเป็นไซส์ standard นะครับสามารถไปเอาเปลี่ยนเป็นลูกแดดลูกแดดไซส์สี่ร้อยได้นะครับ เพราะว่า ร่องแหวนมันจะได้ตรงกว่านะอะไรอะไรมันจะดีกว่านะไอตัวนี้เสื้อนี้น่าจะทำมาแล้วเนี่ย
น่าจะง่วง
เดิมป่าวะ
น่าจะง่วงดูแล้ว
ฝายังเดิมอ๋อฝาซอร่องมาแล้วท่านผู้ชมตัวนี้ฝาซอร่องนะครับ
ฝาไม่มีลูกก็อยู่ประมาณสามร้อยสองร้อย
สามร้อยสองร้อย
อืม
แล้วถ้าเอาฝาด้วยอ่ะพี่
ฝาด้วยก็อยู่ตามขนาดมันอ่ะก็ถ้าเกิดมันขี้เหร่สมมติว่าเนี่ยอย่างสมมติ
อ๋อก็คือที่นี่ก็ขายตามสภาพเนาะ
นะฮะ
ง่ายๆ
ก็ดูตามสภาพเลย
อ๋อ
ก็
แพงสุดเท่าไหร่พี่เสื้อเนี่ย
แพงสุดเท่าไหร่ของของแดนหรือของอะไร
ก็รู้สึกจะมีแต่แดดเนาะ
มีอันนั้นอันนั้นเสื้อ L
เสื้อ L แต่นั่นมันลูก V
เออมันมีมันมันก็มีเป็นช่วงๆเข้ามา
อ่า
ก็อย่างสมมุติว่าแพงสุดที่ขายนะก็อยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบ
อ่าฮะของแดดใช่ไหมพี่ถ้าเป็นของ
ใช่
L
L อยู่ที่พันสองถึงพันห้า
ท่านผู้ชมนี่นะครับตัวเนี้ย ไม่รู้นะตัวนี้ที่เห็นเห็นที่เขาลงหรือเปล่า แต่เนี่ยปอกมันหนานะครับนี่น่าจะหกสิบสองกว่ายังไม่ได้วัดนะ แต่มันก็บางนะแต่ว่าปอกบางเดี๋ยวว่าจะลองดูเสื้อพวกลูกเล็กไปสักตัว เนี่ย ดูดิท่านผู้ชม แม่งแยงมาขนาดเนี้ย ที แซด ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม ยังไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย นิ้วรอดไปได้อะ ไม่รู้นะแต่ราคาผมว่าโอเคนะเนี่ยท่านผู้ชมอย่างพวกฝาแบบนี้นะครับแล้วเราเอาไปทำร่องเอา
เรื่องอะไร
ก็ราคาเชียงกงอะนะหาที่มันดีๆหน่อย
อ่า
ที่นี่เขาก็ขายตามสภาพนะครับราคาจะไม่เท่ากัน
ใส่เครื่องหน่อย
ลูกดีนะพี่
อืมใช่ลูกวี
อยากได้ฝาที่สภาพดีเนี่ยใส่โอลิงมาแล้วก็ได้มันก็จะดีมาก เมื่อก่อนหมดเลยที่ผมดูนี่มันยังหล่นๆอยู่เลยเนี่ย
อืม งั้นก็เปิดตามเมียแล้ว
ครับได้ใช่ไหม
ได้
ฝากพี่เปิดนะแล้วกันบางอันเปิดไม่ออก นี่ท่านผู้ชมมันก็ยังมีฝาสวยๆนะครับ ก็ยังมีนะเท่าไหร่ละพี่ตัวนี้
เอาฝั่งเดียวใช่ไหม
เอาเสื้อพี่ เท่าไหร่พี่เซตนี้
ขอดูนะ
อ่าได้นะ
อันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะ
ห้าร้อยห้าสิบ
เปิดมาก็แบบ
ครับ
เต็มกราฟแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิอันนี้ไม่มีแหวนเหรอพี่
ไม่มีเพราะส่วนมากส่วนมากถ้าเกิดบางทีรื้อมารถลูกมันเบรกเงี้ย อืมถอดแหวนเนาะ ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นมันจะนั้นไม่ได้เพราะบางคนเขาต้องเอาไปคว้านต่อไง
ใช่ใช่พี่
ดีอ่ะ ขาย
มันเหลืออีกอันนึงอะพี่นั่นแหละอยากดูอย่างนั้นด้วย แล้วก็มีห้อยอย่างนี้ด้วยใช่ไหมแกะไม่ลำบากใช่ปะ
อ๋อขายสองอันเลยเหรอ
เฮ้ยมา
จำนี้ดีเลยขายฝาวาล์ว
สบายมาก
ไว้ตัว
นี่กูมาซื้อของไม่รู้ถึงพันหรือเปล่านะครับเขาลื้อให้กูหลักหมื่นเลยเนี่ย
ตัว มีอะไรวะ อ้าวไอ้เนี่ย
อันนี้เพิ่งมาเปิดร้านป่ะพี่
เปิดมาก็นานแล้วนะ
เหรอฮะ
แต่ไม่ค่อยมีคนรู้หรอก
นั่นน่ะสิผมก็ยังงงเลยไม่ค่อยมีคนรู้เนาะ
คือส่วนมากรถรถมันมามันมันจะไปหมดไง
ขับมาไวไปไวใช่ไหม
ใช่พวกพ่อค้าเขาจะมาตัดเอามันก็เลยไม่มีคนรู้ว่าที่นี่มันมีร้านแบบนี้อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามารวมราคานะว่าเท่าไหร่ เนี่ยกูซื้อของสามอย่างเนี่ยกูมาซะนานเลย
เจอฝานี้
ครับ
ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ไฟท้ายร้อยหนึ่งอันนี้สองร้อยห้าสิบ แค่นั้น
พวกท่อสูตรไหมพี่สองจังหวะแบบแปด L เนี่ย ข้างหลังเหรอ
อ่า อ่าเราเล่น
เออใช่ใช่ผมไม่ได้มาดูพลาดได้ไงวะเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง อ๋อใช่ท่านผู้ชมเราพลาดไปได้ไงไม่รู้ มาดูนะครับมันมีอะไรบ้าง ก็ปกติแล้วที่ท่อจะอยู่หลังร้านไม่แปลกหรอก ก็จะมีท่านผู้ชมพวกท่อสูตรนะครับที่ไม่มีที่ที่ไม่เห็นคือมันไม่มีท่อเลสนะ อ่า ก็ไม่แปลกใจที่จะแขวนไว้ข้างหลังนะครับ ท่ออาร์
ไม่มีใครเก็บเสื้อผ้าเลยเสื้อผ้าพี่เอกเลย
จีด้วย
มันล้มมันล้ม
ตรงนี้จ่ายอ้อ มีแต่ท่อข้างเนาะ
พี่ถ่ายแต่สวยๆหน่อยนะ มันลกมันลก มันล้ม
อ๋อครับไม่เป็นไรฮะคนที่ชอบลกๆเขาจะได้มาค้น เหมือนผมนี่แหละ
มาค้นได้
อ๋อตอนนั้นไม่มีกระปุกโอตรุป แอล เอส ใช่ไหมผมทักมาบอกไม่มี
ไม่มี
หายากของแท้ นี่ท่านผู้ชมคือมันมีมีแต่ท่อข้างนะครับสาวกท่อข้างก็คงถูกใจสิ่งนี้นะฮะ ไม่มีท่อรอดเลย ที่ดูไม่มีท่อรอดนะครับ
ยาก
มีแต่ท่อข้าง ก็มาลุ้นเอาเองนะว่าอะไรเป็นของอะไรนะครับใครดูเป็นก็ลองมาดู เอา เดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์ไปแล้ว พี่ไม่อยากไอเดียดีไอขอบสิบแปดนั่นเท่าไหร่อ่ะเห็นกองตอนนั้นวงอ่ะ
จริงเนี่ยใช่ไหม เราใช้ได้จริงนี่
ยกหมดนั่นอ่ะพันร้อย
ใช้ได้
มันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ใช่ยกหมดนั่นคือมีดุม
อ๋อมีดุมใส่อะไรมาพี่
มียาง
จำไม่ได้ใช่ไหม
อะไรวะ
อะไร
เนี่ยไอซูซูกินะไอที่มันขายตรงๆเนี่ยอะไรวะ
อาร์ จี วี เหรอ
อาร์ จี วี
ผมใส่ อาร์ จี วี มาด้วย
เออ
ดุมอะไรพี่ดุมหน้าป่ะ
ดุมหลัง
หลัง
ดุมหลังด้วย
เฮ้ยคันนี้ใส่นั่นมาเทน่ามา
เทน่าใส่สิบแปดเลยเหรอ
ไม่ใช่
เทน่า
นู่นนะท่านผู้ชม
เทน่าล้อหน้าแม็กสามก้านไง
อ๋อเออเออใช่ว่ะ
เออ
ใส่เทน่ามาไม่ใช่
เออใส่ที่หน้า
อ้าว
เอา
อ่ะ
คันนี้ไง
ใส่ไหนไหน
ไม่รู้นะ
ไหน
เ
เออ
ไหน
ออ
ไม่ไม่รู้นะท่านผู้ชมใส่อะไรมานะครับบางคนก็
อะไรอันนี้
อาร์ จี วี บางคนก็ไนท์บางคนก็โนว่านะฮะอันนี้ไม่รู้นะแต่มัน
แยกหลายคันลืม
ใส่ไหนแล้วก็
สวยมากนะท่านผู้ชม
แม็กเทน่ามา
มันเป็น ดี ไอ ดี นะครับ ดี ไอ ดี เอ่อ ปีเก้าเก้านะครับ
เจ็ดแปด
เก้าเอาปีเก้าแปดนะฮะแท้เลยก็มันก็ดูดีนะ เราจ่ายตังค์เราดีกว่าเท่าไหร่ครับ
เก้าร้อยบาทค่ะ
เก้าร้อยนะฮะอันนี้มีส่วนลดอะไรไหม นะครับฮะตามนั้นฮะ
<laughs> เดี๋ยวถามถามเฮียก่อนมีส่วนลดอะไรไหมคะ
<laughs> ตามนั้นนะฮะ
มี มีส่วนลด
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
ถาม
มีมี
นี่เพิ่งจับจับรางวัลกันไปนะ
อืม
มีรางวัล
เพิ่งแจกเครื่องไปนะคะ
อ๋อมีแจกเครื่องด้วยเหรอครับ
แจกฟรียกตัว
เอ่อมีเล่นกติกาเล่นเกมมียังไงฮะ
ยังไม่รู้ต้องรอดูในเพจ
ทุกเดือนทุก
อ๋อ
ใช่
ต้องติดตามในเพจไว้ใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายฝากร้านไว้ช่องผมนิดนึง
เดือน
ให้เฮียฝากเลย
หนูหนู
จัดการเลย
อ่าเอาเลยครับฝากร้านไว้หน่อย
ก็ฝากหน่อยนะคะร้านเชียงกงดอนเมืองเนาะถ้ามาก็เบอร์โทรติดต่อนะคะศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ห้า เก้า หก ศูนย์ เก้าค่ะโทรมาถามได้แล้วก็ทักแชทในเพจได้เลยนะ
ครับอยู่โกสุมอ่า
โกสุมรวมใจสามสิบเจ็ด
ครับ
แยกหก
สามสิบเจ็ดแยกหกนะครับโกสุมโอเคเราจ่ายตังค์กันดีกว่าไปเดี๋ยวเออมีโอนบัญชีได้ไหมพี่
ค่ะ ได้ค่ะ
โอนบัญชีได้นะครับที่นี่โอเคสำหรับเชียงกงดอนเมืองนะครับก็มากันถูกเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับใต้ เอ่อลิงก์คลิปชั่นฝั่งนี้ป่ะ นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาหรือว่าจะติดต่ออะไรนะครับลองถามเข้ามาว่าเขามีอะไรอะไรบ้างเสื้อฝา แล้วก็กาบข้าง แล้วก็มีไฟท้ายแล้วก็อะไรนะประมาณนี้นะครับเขาคิดผมราคาเต็มมันเก้าร้อยมีส่วนลดให้ด้วยนะฮะ โอเคนะไม่ขอบอกส่วนลดแล้วกันเขาบอกเขาบอกเขาลดให้นะฮะโอเคสำหรับใครที่อยากมาก็ ติดต่อทางเพจมาได้นะครับหยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวที่เหลือเปิดหมดนะครับจะปิดร้านตอนหกโมงหกโมงเย็นของทุกวันนะครับแต่ว่าเวลาเปิดไม่รู้ ไปถามในเพจเอาใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า